คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านสวัสดีเอฟซีนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอคุกขันจังหวัดศรีสะเกดนะครับตามแม่แม่ติวนะครับแม่ติวเป็นเคยเป็นลูกหลานหลวงปู่สวงครับใช้หลวงปู่สวงนะครับอยู่คุกขันนะครับถูกเลขมาติดกันสีงวดซ้อนแล้วนะครับแต่ก่อนถูกประจาแต่ว่ามาติดกันสีงวดซ้อนเอามาตามงวดที่5ว่าแม่ติวจะได้เลขตัวไหนเนะี่ยอยู่คุกขันได้ถึงมาถึงบ้านของท่านแล้วท่านีมีต้นมะขามหน้าบ้านนะครับ บ้านเม่ติวนะครับเมติว bueno, เอสกุยักดีนะครับเม่ติว่าที่เคยรับใช้หลบงปู launcher, ่ชวงเราไปตามไป,ไปสนทนากับแม่ติวนะครับะเราไปดูกันครับน้ำเมติวสวัสดีครับสวัสดีครับอวันวันนี้สวัสดีค่ะมีโอกาสได้มาหาแม่ที่บ้านคุคันไหมอำเภอคูคันคุคันธรรมดาไม่มีใครได้ให้เข้ามาหรอกับ ขณะทำบุญบุญวงสวงนี่ก็ยังขอขออนุญาตทุกคนถึงจะให้เขาขอนแก่นผุ่นน่ะชุ่มแพร่หุ่นมากท่านไก่ไม่เห็นท่านไก่ก็บอกอยู่ซึ่งเราหาไปเเห็นว่าแม่หลวงปู่บอกเลขถูกมาสีงวดซ้อนเลยงวดนี้งวดที่ห้าแล้วงวดที่ห้าแล้วอ่ะตามไปดูตามไปดูงวดที่ห้าตามไปเลยครับเอฟซีมาดูบ้านอู้เปิดทะลุไปใครไม่บ้านใหญ่โตมโหฬารใช่ไหม นี่ครับเราไปดูกันสายเปิดไฟในบ้านแม่ติ๋วนะครับเปิดไฟพร้อมนะครับหมดที่ห้าแล้วี่ตามไปตามไปแม่ติ๋วดู๊อะอดีตชาติเป็นมนุษย์กูเขียนอะไรไว้ไหนกูรู้หมดเลยมาถึงอะไรแม่นี่ปิดปดนี่เขียนไว้ปิดอยู่ก็เปิดลงปูเขียนปิดตรงไหนก็เปิดที่นี่ม่านตรงนั้นเราก็ปิดนะ ก็ไปเปิดบ้านรูปตัวเองอยู่นั่นวาดอะไรไ้ถึงเชื่อไงถึงเชื่อหลวงปู่วาดไว้วาดไว้อยู่ตรงไหนเปิดหมดเทนหมดรู้หมดเราปิดไปยังรู้อีกถึงบอกอัศจรรย์เลยว่หลายมือนะครับมะลงใหม่ไหมได้ตัวสีแดงนขียนใหมใบตึกเจียนะครับอ่ะมือรางใหม่มาลงสีแดงสีน้ำเงินนี่เป็นของคืนไปดูซิไหมอืมเห็นไหมเขียนไว้น่ะ สีน้ำเงินใช่หมดสีแดงในร่างใหม่โอ้สีน้ำเงินคนหลวงปูช่ชวงเลยบอกของจริง,งเ,รเลยนะของแท้เลยสีแดงคนใหม่อ<ร>ไอ,นนอ้นี่พญานาคคืออีนางอีนางพยาบาลสีน้ำเงินนี่ของหลวงปูป่ก็จะแม่มีร่างใหม่ร่างใหม่สีน้ำเงินทางนี้หลวงปู่เขียนแตทางนี้หลวงปู่เขียนทางนี้นี่ร่างใหม่ไม่เขียนรู้ไหมของก็จะของหลวงปูงปง่นี่เลยตัวที่รู้ที่เรียกคนอยากกราบพระกน์ให้เนี่ย ลายมือที่ลงปูให้นะครับเส็นมีขดลงปูสวงนะครับเกสีครับาขอได้อาจารย์ชุกยิ้มในสองแสนกว่าเอามาแจกในงานนี่เนี่ยแต่ต้องเอาขึ้นพานไหวขึ้นก่อนเนี่ยอะไรแม่ขอเอามาแจกงานเงินที่ถูกหวยน่ะซื้อไปสี่พันคูณเขาคืนมาสองพันเออมันออกปีนั้นน่ะเอามาแจกเข้าหมด เออเอามาะจำดุน้ำฐานแ้ลลงปู่เร่อนีร่างใหม่้างใหมในในของลงปู่อันนี้ของเทมหลวงปูที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงกับสีไอ้ขั้งใหม่ของร่างใหม่ของร่างที่หลวงปู่ผ่านทางให่ะตัวใหญ่จะอยู่ข้างตู้นี้รู้หมดแต่ไม่ตรงไหนที่ผจริงพระจ๋าพระจ๋าลูปพระสวงบอก หัวรถกระเจี๊ยยาวๆนี่อือเป็นไปนี่อยู่หลังอยู่ข้างหลังก็มีข้างหลังนี่หูเบิร์ดเราปูแต่ก่อนในม่านเป็นอย่างนี้นะคนเข้าส่งมาเปิดบ้านออกคนรู้หมดวายยังบอกคองจีนก็ดีไปนู่นองใหญ่ถ่ายไปให้ไอ้ไอ้ไอ้ลิชัยมันขึ้นไปรถขึ้นไปลึกเออออกเลยจีนอ่ะเขาจิบจิบจบขึ้นไปนี่คลองปูมาจ้ะเออลูกสาวนางยุยแกนนั่นน่ะอ๋อน้องสิตาจะให้คนเงินบ่อมันน้องสิตา ล่างของพระอยู่อำเภอปักทรงชัยโอ้ล่างพระราเข้ามานี่ด้วยฮะเป็นพระก็ท่านก็ามาบ้าดที่โถ่มาถึงมาก่อนเข้าจุบเข้าจนเข้าอายคนคุณหญิงคุณนายเต็มบ้านเต็มเพื่อนกอนมาเต็มขอาวสวมกันในวันนี้ไปได้กันอะไรลูกสาวติวนั่นก็นั่นก็ของจริงคือกันเออนั่นกอดกอดกอดลูกสาวหอมหาเด็กคุณหญิงคุณนายทั้งในนางนั้นโอ้กูอายคนเกอตาย มีตารางของจริงๆมาหนี่ไงวันนั่นแหละขึ้นมื่อนางกะเนี่ยคือเมื่อนางตักแม่เลยปอดเขมาแม่โอ้เจมันขักกันยังไงสาวติ๋ผู้เดียวนะครับไปปุ๊กกันมองไหนอย่างว่าร่างมันผู้สูงไปร่างมันสูงไปดึงพาไปครับผมไปเอาเลขอยู่นู่นเลี้ยงเลี้ยงที่มาลงอยู่นี่ใช่ไหมเออไปนั่งอยู่นู่น ไปนั่งทำครูหาสวรรค์เมื่อคืนทำครูหาสวรรค์ท่านอาจารย์ทั้งอุบลบอกกสุดเขตประเทศไทยแม่น้ำสองสีเลยนะโอเคียมนะอุบลยิ่งงูงูยังเลยนะคุณทำความสวรรค์อุบลก็มีนะครับครับ f สี่นะครับเดี๋ยวจะได้ตัวไหนนะครับส่งให้แม่แล้วนะครับเดี๋ยวแม่จะดูให้แม่จะดูให้นะเอาตัวเลขอย่างเดียวนะครับ f c รอรุ่นนะครับแม่แม่เตียวแล้วก็เป็นคน เคยรับใช้ลวกปูสว่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่รับใช้เราก็คือจะไงล่ะเพราะว่าท่านรัลลกษาโรคให้เราหลายอย่างสิ่งหลายอย่างเราก็เลยทิ้งลูกทิ้งหัวไปอยู่กับท่านเลยทิ้งลูกทิ้งหัวเลยเออไม่สนเลยไม่เข้าบ้านเลยเราเก่งกันเราเก่งก็จุดทูปท่ประตย์เดียวได้ร้านหกแสนพ่อขอรถเก่งนั่งคันหนึ่งเลยปลูกในป่ารู้ก็ถาน้นไม้ออกหมดมนต์หมดเอารถกยงเขาป่านั่นแหละบริบริเอาเงินจักบาทไปสื่อหนอกบริได้ดายเลยแล้ว อ๋อแม่ล่ะน้อภูเขาหมอนาแต่ก็ไิดปีนขึ้นภูเขาอยู่อยู่บนน่ะไม่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นันขนาดนี้เม่ตอนนั้นวาี่ไงเอาเบิ้งเอาของพ่นเด้หนเดิมเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิงเอาเมย์อนจดไก็ไเ้อ่ะเป็นของไทเข่าวๆเดซีเดินนี่อย่างอย่างนี้ไม่เห็นหรอจดเลยอะ เป็นของใครล่ะอันนี้ลงทิบเอื้ปนเ็เอาไปมันจนอุันอีเก้างเกยดเกาสองเก็ดเขียนเอาสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเก้ามันเก้าสองเ้าสอเอ่นีเกงก็มีคนเราใช้เยอะไหมเราติดั้งเน่มเราิเสียมื่อ โอ้กโอเพื่อนั่งสมาธิไหมโอ้แสดงว่าเราเสียงดังไหมเนี่ยไม่เคยเลยแม่จะมีคนมีกี่ร้อยคนก็ตามแม่จะแจกเงินแจกทองใครก็ตามเขาไม่เคยมาสนใจจนนี้ก็จะเป็นเจ็ดห้าเก้าสองเจครับทุนละงวันที่สิบหกเนาหกเจ็ดนี้ครับไม่เหมือนแม่พูดทักันถ้าถ้าไม่พูด ถ้าแม่เป็นถ้าแม่ไม่พูดเลยอันอันตรายถ้าแม่พูดอย่างนี้ไม่อันตรายหรอกบอกเก่าเฮงมันโดนเตะหัวทิมก็จริงมันไม่ใช่นั่งบนบั้นทุ่นซาทุกซาทุกของจริงซาทุคนดีมันซื้อซื้อกันยังบอกมันซื้อกันอยากซอยซาทุกซาทุกเป็จริงเลยนะอาจารย์สมจิตนึงนี่ซื้อจนซื้อให้ลูกใหุ้่งนองตุ่มอาจารย์สมจิตก็ดีกะดีหน่อดิซื้อจนซื้อนังวะเอ๊ะมัน เขาเขาเขาทิ <pot> ับเขาเสีย <ness> สื่อเสียงหมดอ่าก็ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเขาก็บอกนั่นกระเห็ดเนาะแม่หนูแม่เนาะเดือดใสหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่ก็ปัดออกหมดแหละเออเถอะเอาเถอะเพราะว่าคำสั่งของหลวงปู่นะถึงเวลาแล้วให้แม่ช่วยที่สาวสร้างบารมีเพราะไอเหตชาติุณบอได้ล่างเมื่อออกจากอนันต์นรกเป็นลูกสาวคนสุดท้องของพ่อสวง ล่างพูดเองในห้องพระแล้วเขาก็เป็นน้องอดีตชาตินะชาติไหนผมไม่รู้แต่เขาเกิดมาเป็นคนจนเขาไม่มีคันทำบุญตันตท,ที่เขาทึงเป็นอย่างนี้บักนี่บักนี่เขาจะเรียกเขาบักนี่มันถูกมันถูกเกิดชาติไหนมันก็ถูกก็คือพีสาวมันถ่วงหวัวมือแล้วให้รักษาตัวเองซะให้นั่งสมาธิรักษาตัวเองพอสั่งมาว่ะมันถ่วงทุนแล้วบุญชิ้นกินท่านคิดมาหลายเล้วให้นั่งสมาธิรักษานนองเจางนี่นี่ก่อน แม่ก็ทำนั่งตลอดแม่แม่ก็นั่งแน่แม่ทนั่งทุ่มอยู่ว้าวเร็วที่ยิ้ที่ซานที่นอก่เร็วเดียว่นั่งนั่งเรื่องอะไรถ้วดมกนเลเอามือได้กับขุมงม้้ายกับเขาขอนั่งสักสิบนาทียี่ิบนาทีว่าไปนอกเอาแบดียรกน่งเออนั่งบายสาวันรับสวดจนบุ๊มบิดสิสวดอันมื่อรับนันั่นเอามาดูส้นนั้นน่ะ ิใส่รูปฟ้องอยูนนะจะเอาให้ดูที่ว่าเป็นบิงที่ที่คุยได้นะอาจารย์สกิฟต์ทุกคนได้อะไรของก็สวงฉันไม่สนแต่ท่านบิงไล่คนองค์ลุงจากกระต๊อบหันตูดมาใส่เราบุกบิงให้อาจารย์สกิฟตบิงแล้วเอาขึ้นขันห่าตั้งแต่บุกถุนมาจากกระถองอันนี้ยังไหมอันนี้ยังนี่ยแต่เนี่ยว่าก้อนเงินกระท่อมเบิงออกจากให้ท่องไม่ใส่คนไทยไล่คนนี้เราปุ้งหน่อยสามกอดพระพุทธธรรมมาสม ฏิบัติ3ปี9เดือนครับคุณจิตคุณมองจนจนเห็นน่ะเนาะนี่แหลใต้อะไรก็ไม่เหมือนเราหรอกเพิ่น